สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่ ที่เข้ามาชมช่องวัน Channel ค่ะ วัน Channel ก็จะมาสรุปหลังหวยออกเนาะหลังรัฐบาลไทยออกแล้ว ที่ผ่านๆมาที่วัน Channel ลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งแต่ละแนวทางแต่ละสำนักมาเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งกันเลยค่ะค่ะ อันนี้ก็ลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ที่ว่าเลขมาครบบนล่างเนี่ยเนาะแม่เวยได้2กับ9นี่เนาะค่ะเนาะเข่า9เนาะค่ะเนาะ แม่วิทย์ได้4กับ6แม่วิทย์รุดค่ะงวดนี้ แม่ต้อยได้5กับ1แม่ต้อยก็รุดค่ะงวดนี้ พ่อจง7กับ8พ่อจงกับเข่า8เนาะค่ะเนาะ พ่อพะเยา6กับ8กับเข่า8คือกันเนาะค่ะเนาะพ่อทูล7กับ9พ่อทูลกับเข่า9เนาะค่ะเนาะก็จับคู่ใส่กันก็เป็น8 9เนาะค่ะเนาะกับพ่อพะเยากับพ่อจงเนาะค่ะเนาะ พ่อต่อย5กับ8นะพ่อต่อยกับมา8เนาะค่ะเนาะท้ายของแม่แขกค่ะ159 048 เข่าถึง9เข่าถึง0ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะก็คือจะเห็นกันอยู่เนาะวัน Channel ก็ลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะก็ไปเปิดเบิ่งเด้อค่ะเด้อคลิปที่ผ่านๆมา ค่ะเอาต่อไปค่ะ เลขล็อกพ่อจง ค่ะ นี่ค่ะ89ตรงๆเลยค่ะเพิ่นเข้า1 2 5คู่10คู่10หางเนาะเลขล็อกพ่อจงเนาะค่ะเนาะเพิ่นเข้าเลยค่ะ ค่ะ การนำมาทบทวนให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งก็ไปเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้องวดหน้าเฮาก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่างวดนี้ก็เข้าอยู่เนาะค่ะ ต่อไปค่ะ เลขล็อกแม่แขก30เลขออก03ค่ะ ล็อกเพิ่นก็10คู่10หางเนาะค่ะเนาะค่ะ เอา ต่อไปค่ะ เลขล็อกแม่ต้อย โอ้ย03ตรงๆเลยค่ะ มี9ตัวเนาะ9คู่9หางกับบ่หลายเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ020 304ค่ะ ติดตามต่องวดหน้าเนาะเลขล็อกของแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปค่ะ เลขล็อกแม่วิทย์กับเขาเลยค่ะ03ตรงๆเลยค่ะ เรื่องเด้อค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายคุณพ่อคุณแม่เฮา มีจักตัวของเพิ่น มี12คู่ค่ะ เอาต่อไปเลยค่ะ เลขล็อกพ่อพะเยา เข่า9889ค่ะ ต่อไปค่ะ สร้างคมวิ่ง2กับ3เพิ่นเข้า3003เนาะค่ะเนาะค่ะ รัฐบาลไทยออก03เนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอาต่อไปค่ะ เลขประมูลวิ่งล่าง <coughs> วิ่งบนล่างวิ่ง8บนล่างค่ะ89ตรงๆเลยพี่น้องพ่อแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะข่าวคักข่าวแน่ ค่ะเลขประมูลเพิ่น ต่อไปค่ะ พ่อปีชา พ่อปีชากับ89ตรงๆเด้อค่ะ89ล่างตรงๆโอ้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวตามต่อเนาะค่ะเนาะงวดหน้าเนาะงวดที่16กรกฎาคมจะเอามาให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งที่เก่า ค่ะ งวดนี้เพิ่นแยกบนแยกล่างให้กับเขาเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปค่ะเซียนระยอง30ออก03เพิ่นเด่นด้วยค่ะเข่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ เลขวิ่งพ่อน้องคายวิ่งล่าง8 89ตรงๆโอ้ยพ่อน้องคายกับเขาเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอาต่อไปเลยค่ะ เจลอตเตอรี่ค่ะ03ตรงๆเลยค่ะเพิ่นเน้น ค่ะ89ก็มีค่ะเข่าทั้งล่างทั้งบนของเพิ่นค่ะ เอาตามต่อเลยค่ะงวดต่อไปเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะต่อไปลงลอตเตอรี่ค่ะ ลอตเตอรี่98เลขออก89เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเขา เพิ่นเน้นบนล่างเนาะ ต่อไปเลยค่ะแม่แขกวิ่งลูด3มี30โอ้เลขออก03เนาะค่ะเนาะเข่าเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อไปค่ะ ลุงสัง วิ่งบนล่าง0กับ7โอ้03ตรงๆเลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะเข่าตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรอบงวดหน้าวัน Channel จะนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีกสำนักนี้อยากพักอยู่ค่ะแต่ละแนวทางเนาะต่อไปเลยค่ะเจลอตเตอรี่ค่ะ03ตรงๆเนี่ยนี่วิ่งบนล่างมี0มี5มี0มี9มี5เข่า03เลยค่ะ มันมี2สูตรมาเจลอตเตอรี่ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ หวยซองวิ่งบน5มี03พร้อมเด้อค่ะนี่ค่ะ วิ่งเพิ่นวิ่งล่าง0มันขึ้นบนเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ03บนเข่าตรงๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ วิ่งรูด8มี82 80 81 88 89โอ้ยเข่าตรงๆเนาะค่ะเนาะวิ่งรูดกันดิ คุณพ่อคุณแม่ได้ไปวิ่งไปรูดบ่เนาะค่ะดีใจนำเด้อคันผู้ใดได้ค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องวัน Channel เอาต่อไปค่ะ อาจารย์หมุน ขุนหมื่น เด่น7กับ8ของเพิ่นก็มี89ตรงๆเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เข้าตรงๆเลยค่ะ ตามเพิ่นต่อเลยค่ะงวดหน้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปค่ะ กับคุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมทั้งหลายไปย้อนเบิ่งคลิปเด้อค่ะลงให้เบิ่งตลอดเลยล่ะค่ะ แนวทางมาวัน Channel เอามาว่างปุกปั๊มคุณพ่อคุณแม่เลย อันนี้ โค้งสุดท้ายพ่อหนองคาย89ตรงๆวิ่งล่าง81 84 89โอ้ยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปค่ะพ่อต้อยค่ะพ่อต้อยค่ะ5กับ8 89ตรงๆเลยค่ะเข้าเลยค่ะ แต่บ่เข้าตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ เข้าตัวรองเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาโค้งสุดท้ายได้อค่ะนี่พ่อต้อย ต่อไปค่ะ แม่แขกวิ่งบนวิ่งล่าง3โอ้เพิ่นวิ่งบนล่าง3เนาะเพิ่นมีหลายสุดลันมาล่าสุดคือมื้อนี้แหละค่ะของเพิ่นจะมี30เลขออก03แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ เข้าหลายแนวทางหลายสำนักเลยค่ะงวดนี้ เอา ต่อไปค่ะ แม่ต้อย3กับ5 30ตรงๆแม่ต้อยกัน ต่อไปค่ะ แม่เหวยวิ่ง2บน วิ่ง9ล่าง89ตรงๆเลยแม่เหวย แยกล่างแยกบนให้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ <coughs> พ่อต่อย ค่ะ98ล่าง โอ้แยกล่างแยกบนให้มาก เลขออก89เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าเข้า ต่อไปค่ะ พ่อจง วิ่งล่าง8 89ตรงๆเลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ พ่อพะเยาวิ่งบน8 89ตรงๆเลยเพิ่นถ้าบ่ได้เน้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันลงล่างเนาะค่ะเนาะของเพิ่น ต่อไปเลยค่ะ วิ่งบน7วิ่งล่าง9 98ของพ่อทูลค่ะ98เลขออก89ก็ถือว่าเข้าเนาะแยกบนแยกล่างมาให้ต่อไปค่ะ พ่อจงเด่น7กับ8 89ตรงๆบ่ได้เข้าตน เน้นเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าเข้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อต่อย5กับ8 98ค่ะเลขออก89เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ พ่อพะเยาดิน6กับ8 89ตรงๆเลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอา แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไปย้อนเบิ่งคลิป ที่วัน Channel วางลงมาหลายๆมื้อที่ผ่านมาค่ะ เอาเจอกันมื้ออื่นเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะ จะนำแนวทางมาฝากคือเก่าต่องวดวันที่ 16 กรกฎาคมเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะจ้า โชคดีค่ะคุณผู้ชมทั้งหลาย สวัสดีค่ะ